สวัสดีค่ะเด็กๆวิชาการงานอาชีพสัปดาห์ที่สี่นี้เราจะเรียนเรื่องประโยชน์ของการทำงานบ้านนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ จากในภาพนี้เด็กๆเห็นอะไรคะ ใบไม้ใช่ไหมลูกอยู่เต็มลานบ้านเลย เราก็จะต้องทำการกวาดใบไม้เพื่อให้เศษใบไม้เนี่ยมันหายออกไปให้หมดนะคะ ต่อไป ในรูปเนี่ยมีคราบสกปรกเต็มพื้นไปหมดเลย สิ่งที่เราทำได้นะคะ เราก็จะใช้ไม้ถูพื้นเนี่ยมาถูพื้นบ้านให้คราบสกปรกหรือว่าน้ำเนี่ยหายออกไปให้หมดนะคะ เราเรียกว่าการถูบ้านค่ะ ต่อไปนะคะในรูปนะคะก็จะมีจานและชามสกปรกมากเลยนะคะ มีคราบเศษอาหารอยู่ เราก็จะต้องทำการล้างจานนะคะ ให้สะอาดไม่มีคราบ ติดอยู่ที่จานนะคะ อ่าทีนี้เสื้อสกปรกมากเลย เป็นสีดำเป็นคราบ เราก็จะต้อง ใช้มือเนี่ยขยี้หรือเรียกว่าการซักเสื้อผ้านั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาทบทวนกันอีกหนึ่งรอบนะคะ บ้านโดยทั่วไปแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่ๆนะคะ ดังนี้ก็คือ หนึ่ง งานดูแลบ้านบริเวณบ้านแล้วก็เครื่องใช้ในบ้าน สอง งานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะคะ อ่าเรามาดูประเภทของงานบ้าน เป็นงานดูแลบ้านบริเวณบ้านแล้วก็เครื่องใช้ในบ้านนะคะ ก็มี กวาดบ้าน ถูบ้าน รดน้ำต้นไม้นะคะ ทิ้งขยะแล้วก็สุดท้ายคือเช็ดถู ต่อไปประเภทที่สองนะคะ ก็คืองานอำนวยความสะดวกให้แก่สมาชิกในครอบครัวนะคะ หนึ่งก็คือรีดผ้า สองล้างจาน สามซักเสื้อผ้านะคะ สี่จัดโต๊ะอาหาร และสุดท้ายห้า ทำอาหารค่ะ ทีนี้เรามาดูประโยชน์ของการทำงานบ้านนะคะ ที่เกิดขึ้นต่อตนเอง หนึ่งก็คือเป็นการได้ออกกำลังกาย สอง ฝึกมารยาทในการทำงานร่วมกับผู้อื่นนะคะ สาม ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ค่ะ สี่ สร้างนิสัยที่ดีนะคะ แล้วก็ ประโยชน์ของการทำงานบ้านที่เกิด ต่อครอบครัวของเรานะคะ ก็คือ หนึ่ง บ้านสะอาดน่าอยู่ สอง ไม่มีสัตว์แล้วก็แมลงต่างๆมารบกวนนะคะ สาม สร้างความสามัคคีแล้วก็ความผูกพันในครอบครัว สุดท้ายเป็นการช่วยเหลืองานของสมาชิกในครอบครัวนั่นเองค่ะ อ่ะทีนี้เรามาดูสรุปกันนะคะ งานบ้านเป็นงานที่มีประโยชน์ต่อบ้านและสมาชิก ในครอบครัว ทำให้บ้านนะคะ สะอาดน่าอยู่อาศัยมากยิ่งขึ้นค่ะ ทีนี้ช่วงนี้นะคะ ยอดจำนวนผู้ติดโควิดเนี่ยยังไม่ลดเลย Kru Yok ก็เลยจะมาย้ำขั้นตอนการใส่แมสนะคะ อย่างถูกต้องนะคะ ขั้นตอนแรกก็คือ หันหน้ากากสีเข้มนะคะ หรือว่าหน้ากากลายการ์ตูนนะคะ ออกด้านนอกแล้วก็หันด้านที่มีขนลวดเนี่ยไว้ด้านบนนะคะ สอง ในกรณีที่แมสเนี่ยหรือว่าหน้ากากอนามัยมีสีเดียวกันทั้งสองด้านให้สังเกตตะเข็บนะคะ ตรงสายคล้องหู ว่า เอาไว้ด้านในนะคะ ให้สัมผัสกับใบหน้าแทน จากนั้นก็คือดึงยางยืดนะคะ คล้องหูทั้งสองด้าน แล้วก็ปรับให้พอดีค่ะ สามนะคะ บีบลวดให้เข้ากับสันจมูกค่ะ แล้วก็สุดท้ายนะคะ ดึงหน้ากากอนามัยให้กลางนะคะ ลงคลุมกับปลายคางนั่นเองค่ะ อย่าลืมนะคะ เวลาออกไปข้างนอกบ้าน เราควรจะใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวเด็กๆเอง ทีนี้นะคะ มาดูการบ้านนะคะ วิชาการงานอาชีพวันนี้มีหน้า สิบสี่ สิบห้า แล้วก็ สิบสาม สิบสี่ แล้วก็ สิบห้า นะคะ ไม่ยากเลย ส่วนมากก็จะเป็นติ๊กถูกนะคะ หลังจากที่เด็กๆนะคะ ดูคลิปของคุณ Kru Yok จบแล้ว อย่าลืมทำการบ้านนะคะ แล้วก็มาส่งคุณ Kru Yok ค่ะ แล้วในสัปดาห์หน้าถ้าโรงเรียนยังไม่เปิดเทอม เราจะมาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ